ในการทำแต่ละด้านอย่างเช่นบุ๋มดูแลคุณยายแล้วให้น้องเก๋ชลดาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในการที่เอาแมวสามสิบตัวไปดูแล
อา อืม
แล้วก็ในส่วนของผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็จะช่วยดูแลในเรื่องการเคลียร์พื้นที่เคลียร์บ้านให้เราก็จะช่วยกันอย่างเงี้ยจนมันเสร็จทั้งเคส
โอ้เจ๋ง
อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่มีใครดูแลหรืออะไรก็ตามมันเกิดอะไรขึ้นแล้วระบบระบบทางราชการทำอะไรไม่ได้เลยแล้วบุ๋มไม่สามารถช่วยพวกเขาได้เต็มที่อ่ะ
อืม
มันยังติดระบบอะไรหลายต่อหลายอย่างอย่างเช่นจะเอาเด็กมาดูแลให้ระบบการศึกษาคือแม่เอาแต่ใช้งานอย่างนี้ไม่ได้แต่เราทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ทางการ
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าถ้าฉันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมมีนี่คือที่มาขององค์กรทำดีค่ะคือเราก็รวบรวมหลายหน่วยงานอย่างเช่นมีคุณยายคนนึงเลี้ยงแมวสักสามสิบตัว
อืม
แล้วตอนนี้ป่วยหนักแล้วก็กลายเป็นว่าโดนไล่ที่ด้วยอีกต่างหากเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือในองค์กรทำดีเราจะมีหลายคน
อืม อ่ะ
ที่มีศักยภาพในการทำแต่ละด้านอย่างเช่นบุ๋มดูแลคุณยายแล้วให้น้องเก๋ชลดาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในการที่เอาแมวสามสิบตัวไปดูแล
อ่า อืม
แล้วก็ในส่วนของผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็จะช่วยดูแลในเรื่องการเคลียร์พื้นที่เคลียร์บ้านให้เราก็จะช่วยกันอย่างเงี้ยจนมันเสร็จทั้งเคส
โอ้เจ๋ง
อ่าทำกันอย่างนี้
และอย่างอย่างกฎหมายเรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ยคุณคุณบุ๋มก็ผลักดันมาตลอดหลายๆอย่าง
ค่ะ ก็ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่ที่ทำนะคะแต่จริงๆบุ๋มไม่ใช่คนแรกที่ผลักดันนะคะมีคนอีกหลายคนพยายามผลักดันมากแต่มันถูกเตะตกตลอดเลยตลอดเลยจนกระทั่งปีห้าเจ็ดอะที่มีกรณีเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยใช้พลังมวลชนเนาะในการรวบรวมบัญชีรายชื่อตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วก็รวบรวมจนกระทั่งกฎหมายมันผ่านก็ปรับค่าปรับข่มขืนเนี่ยจากวันนั้น แปดพัน ถึง สี่หมื่น ก็เลยกลายเป็น แปดหมื่น ถึง สี่แสน บาท
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของโทษจำคุกอะมันยังอยู่ สี่ถึงยี่สิบ ปีมันไม่ยอมเปลี่ยนคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เราก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วจะยังไงต่อถ้าสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหรอถูกไหมเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นปีห้าแปดสู้อีกเรื่องหนึ่งยกเลิกพระราชทานอภัยโทษสำหรับนักโทษข่มขืนห้าประเภทข่มขืนแล้วฆ่าข่มขืนโดยใช้อาวุธร้ายแรง
นั่นไม่ อืม
ข่มขืนคนในสันดานอย่างเช่นพ่อข่มขืนลูกลุงข่มขืนหลานนะคะแล้วก็ข่มขืนเยาวชนและข่มขืนซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นักโทษห้าประเภทถ้าศาลท่านตัดสินว่าหกปีก็อยู่ตรงนั้นหกปี
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเราเราไม่ได้ไปเพิ่มโทษให้เขานี่
ไม่ต้องมีการลดโทษ
ค่ะ
แต่เราแค่ต้องการเวลาเตรียมตัวสำหรับคนที่เป็นเหยื่ออยู่ตรงนี้ให้เขาได้มีเวลาในการฟื้นฟูจิตใจตัวเองหรือหาที่ใหม่
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่แล้วคดีข่มขืนต้องเป็นคนที่เจอกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะกฎหมายต่อไปที่ทำก็คือเป็นเรื่องของอย่างเช่นเราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าแฟนเก่าผัวเก่าตามลาวีจนถึงหน้าโรงงานนะ
โอ้อันนี้น่ากลัวมาก
โหตลอดเวลา
ใช่แล้วตำรวจไม่รับแจ้ง
เดี๋ยวคิดดูดิฮะอย่างพวกเราเนี่ยโอ้โหสามีเก่าเยอะมาก
เราก็ควรตรงนี้นะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพี่บุ๋มทำไมทำไมตำรวจไม่รับแจ้ง
ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ายังมันยังไม่เกิดเหตุอะไรไงไงคะพี่
อ๋อ
มันยังไม่เกิดเหตุอะไรเขาแค่ยืนจ้องเฉยๆยังไม่ได้มีการฉุดกระชาก
โอ้ย
หรือฉุดกระชากบางทีเขาก็ไม่รับแจ้งโดยซ้ำไป
เนี่ย อืม
ต้องรอให้ฆ่ากันตายก่อนงั้นเหรอ
หรือ
ต้องให้เกิดเหตุเงี้ยเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือน้ำกรดสาดหน้ามีดกรีดหน้าหรือแทงกันตายก็ทำให้ผ่านจากลหุโทษเนี่ยตอนนี้เป็นคดีอาญาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ถ้าตำรวจท่านไหนไม่จัดการบอกได้เพราะว่าตอนนี้เป็นคดีอาญาจริงจังแล้ว
ถ้าเกิดว่า
เอาละ
ค่ะ
เหมือนอดีตสามีมาลาวีหรือว่าแฟน
ครับฟัง
ใช่ใช่ตำรวจต้องจัดการค่ะ
เก่ามาตามแบบคอยดู
ค่ะ
แล้วมันมีอยู่อันหนึ่งที่บุ๋มเสนอไปอะเรื่องฉีดให้ฝ่อ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้บุ๋มเสนอไปยังเนี่ย
ผ่านแล้วค่ะ ฉีดให้ฝ่อเนี่ยก็คือเป็นยาตัวหนึ่งประเภทหนึ่งนะคะที่คือคือเอาเอางี้ดีกว่าคนที่ข่มขืนบางประเภทอะค่ะเมื่อเจอยาเจอเหล้าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ อ่าแล้วก็มีหมอวินิจฉัยว่าเอ้ยบางคน ไอ คิว ต่ำกว่าหกสิบอะยังไงเขาไม่คิดอยู่แล้วค่ะแต่เขาใช้อารมณ์ทางเพศเป็นตัวนำอย่างเงี้ยคือแต่โทษเขาไม่ได้หนักไงเขาไม่ได้ถึงขนาดฆ่าใครตายเขาอาจจะไปลวนลามละเมิดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าโทษพอแป๊บๆก็ออกมาอีกแล้วแล้วเด็กๆที่อยู่รอบรอบบ้านเขาจะทำยังไง ก็สิ่งที่เราทำได้คือต้องฉีดให้เขาฝ่อเพื่อให้อาการพวกเนี้ยเขาลดลงกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วมันจะได้อย่างที่เราต้องการมันต้องค่อยๆว่าเออจากเคสนี้พอมันมีเกิดเคสอะไรเกิดขึ้นคือประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้เนาะพอมันเกิดเคสอะไรเกิดขึ้นเราค่อยเอาอย่างเงี้ยเฮ้ยลดข้อตรงนี้ออกนะไม่ต้องนะถ้าเกิดข่มขืนซ้ำคุณไม่ต้องคิดเลยนะฉีดฝ่อได้เลยเพราะพวกเนี้ยคือคงหยุดไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่ะถ้ามันมีซ้ำไง
ใช่
คนแรกจะไม่ต้องฉีดแต่ว่าจริงๆอย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้คนเกรงกลัวกฎหมายมากยิ่งขึ้น
พี่บุ๋มแล้วพี่บุ๋มเคยกลัวบ้างไหม
โอ้จริง
ก็มีบ้างก็มีบ้างแต่บุ๋มไม่ได้กลัวที่ตัวบุ๋มนะ
ที่โดนตามถึงบ้านก็มี
ใช่ใช่มาหน้าบ้านเลยค่ะแล้วก็แต่บุ๋มไม่ได้กลัวที่ตัวบุ๋มนะแต่เรามีลูกสาว
เออ
เรามีคนที่เรารักอยู่รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่แบบพี่บุ๋มบอกว่าเอ๊ะ มันกำลังจะมาคือไปขัดอะไรหลายๆคนนะ
เคยโดนขู่ไหมล่ะ
มีมีแบบบุ๋มทำค้ามนุษย์ด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นช่วงก่อนโควิดไอ้ที่สาวๆยังบินไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปทลายซ่องเขาก็หลายที่อยู่
อืม